สวัสดีครับ ออกมาวัน ที่สอง เมื่อวานก็ไปหามานะครับผม ที่ว่าได้หัวน้ำใหญ่ถือหนักตึงเลย เลยขับรถมาเรื่อยๆครับผมตีมาลังนึงไม่ได้ทำคลิปผมต่อย เอามิ้มช่วงนี้ก็ระวังหน่อยครับผม ห่วงน้ำด้วยแล้วก็มาบวกกับฝนตกนะครับผมจะดุนะครับ ผมโดนไปหลายแม่เหมือนกันเมื่อกี้หลังเมื่อกี้เดี๋ยวจะให้ดูครับหลังนี้ก็ใหญ่ครับผมที่เจอ นะครับแต่หลังนี้ไม่ได้ทำคลิปครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับผม เนี่ยครับผม ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ หัวน้ำสวยนะครับเกสรตันนะครับมากัน3คนนู่นเอาขวัญใส่กันแล้ว
โยใหญ่มากเลย
อ่ะ ตัวเล็ก มาครับเจ้าตัวเล็กด้วย
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูมิ้มกันใกล้ๆครับผมรังนี้ ว่าใหญ่แค่ไหน
โย เต็มกล่องเนี่ยเท่าของชิงนี้
ไป บอกใหญ่อีกแล้วนะครับ
แต่คอนมันใหญ่จัด
คอนใหญ่แล้วดูสางล่างย้อยนั่นน่ะ
เนี่ยครับผมอยู่กับดินนะครับเป็นต้นไม้ที่เขาฟันแล้วใหญ่ด้วยนะครับ ก็ขออภัยตอนที่ ทำคลิปตอนตีก็ไม่ได้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำก่อน
โอ้
โอ้โหเหมือนเมื่อวานนี้แล้วครับผมจะใหญ่กว่าเมื่อวานด้วย
ยาวกว่าใหญ่กว่า
นะครับ เมื่อวานช่างได้โล3ใช่ไหม
โอ้โห
วันนี้
กำลังจะ
โลสี่
โลครึ่งซะมั้งเนี่ย ใหญ่อีกแล้วนะครับดูรังอยู่ข้างล่างนู่นเลย
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเมื่อวาน
นี่ครับผม
หลังถึงล่างหมอ
ปิดตาหมด
จับร้องเลยล่างเลย
นะครับช่วงนี้ดอกดูน้ำจะดี
นี่
อ่ะไปขอลุยครับผม ขออภัยด้วยตอนตีไม่ได้เห็นเลยขาตั้งกล้องกระพังร้อยมีตังก่อนคอยซื้อครับผมช่วงนี้ไม่มีตังเลยโควิดมาหากินยากครับ ไปครับ ออกมาแล้วครับผมโอ้โหโคตรตีลำบากเลยครับผมดูหัวน้ำครับผม
ไม่ดูคอน
โลกว่าอีกแก้ว นะครับแต่หลังแก่นะครับหลังผมต้องเอานะครับผมเขาขอกันนะครับผมไม่ใช่ขอเขาบอกให้ติดไปเขาชอบย่างนะครับผม
ไปดูคอนดิ มือสั่นเลย
หัวน้ำใหญ่
โย
อันนี้โลสี่ใช่ไหม อ่ะไปครับผม เมื่อวานโล3วันนี้ต้องใส่จะโล4เพราะมันใหญ่ ไปครับ
ก่อไฟ
เดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม ขับรถอยู่ฝั่งขนุนครับผม เนี่ยมาเจอ เป็นเชิงกระดาษแน่นอนครับผมแต่หัวน้ำบลึก
ข้างล่างข้างล่าง
<laughs> ไอตัวเล็กบอกข้างล่างกล้องมันซูมเข้าไปแล้วไม่ค่อยเห็นไปลุยเลย
จริงไหมล่ะ
ฝนมาครึ้ม ไป เอาได้แค่กินครับผมเป็นน้ำมายาลาบสีแดงแจ๋เลย
ปล่อยเต็มเลยพ่อ
ไป หาใหม่ครับผม สนนลาดยางชายคลองนะครับผมบอกคลิปทุกคลิปนะครับผม มีมชายคลองจะเกาะหมก เนี่ยเขาฟันไม้อย่างนี้ก็อยู่ครับผม หัวน้ำใหญ่นะครับผม นู่นครับผม อาจจะมืดหน่อยเพราะว่าอากาศครึ้มครับผม นะไม่ชัดนะครับผม ไปเดี๋ยวผมขอ จัดออกมาให้ดูครับผม รังเมื่อกี้ ครับผมไม่เอามาคนอื่นก็เอาไปครับผมพวกปาดน้ำเริ่มออกหาแล้วเมื่อวานก็เดินสวนกันเลย หลายคันเลยครับผม ใช้กระติกน้ำแข็งใส่น้ำหวานนะครับ เขาไม่ได้หาเหมือนผม นะครับผมไปเดี๋ยวผมขอตีมีมรังนี้ก่อนครับผม ไปครับ อ่ะออกมาเนี่ยครับเหตุผลไม่มีตัวอ่อนแต่น้ำดีผมต้องเอานะครับขอกัน
แต่
ไปครับผมอย่าว่ากันนะครับไปครับ หาใหม่ ไปวาง
ครับ
เอาขับรถอยู่ฝั่งนู้นครับผม หลังที่ตีจากหลังเมื่อกี้นะครับผม เจ้าตัวเล็กเนี่ยไม่เห็นฝั่งคันนี้ <laughs> เอารถอ้อมแล้วก็เดินมาเดี๋ยวพ่อเดินออกหน้าเองหนูเสียว อยู่กับต้นพุทราครับผม
ต้นหน้าต้นหน้า ต้นหน้า
ไปเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆรู้สึกว่าหัวน้ำจะโหนกด้วยใหญ่ด้วยครับผม
เห็นเลยอ่ะ นี่
อาจจะเต็มนะครับมิมรังนี้
นี่ครับอยู่นี่ เป๊ะๆเลยพ่อ
เนี่ยชายคลอง
อู้เต็มแผ่นว่ะ
ที่ผมพูด นะครับ สวย คนทำตำหนิเปล่าว่าเจอมีมไว้เนี่ย เอาถุงมาผูกไว้เนี่ย เนาะ
เราตีก่อนแล้วจังหวะนี้
นี่ครับผม อันนี้อาจตัวอ่อนไม่เต็มดีครับผม นี่ครับไปเดี๋ยวขอตีครับ อ่ะตีไปแล้วครับผม ผลสรุปว่าเป็นมิมรุ่นเดียวกันกับลังเมื่อกี้ครับผม มาดูน้ำครับ
เหมือนกัน
หัวน้ำ
แก่นจำหลัด
เห็นไหมครับ เต็มอีกแล้วไป ต้องเอาครับผมไม่งั้น พวกตีปาดน้ำเห็น หมดแน่ไปครับ หาใหม่ อ่ะสองลังคู่ครับผม
หนูเจอ
นี่อันนี้เขาลนแล้วนะครับผม
เอา หลุดเลยครับพี่เนาะ
อยู่กับต้นละกำครับผมสองลังนะกูจะตีนนานหน่อยเพราะไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาเลย นะครับแล้วก็อยู่นู่นอีกลังนึง นะครับแต่ถ้าถ่ายเห็นหรือเปล่า
น้ำหวานสวยปะเนี่ย
แม่จับไปดิ เจ้าโหน
หลังนู้นก็
แม่
ออกปีกเหมือนกัน
หนูโหนให้นะ
น้ำ
เพราะว่า
โอ้ยกล้อง แป๊บครับผม นู่นเลยครับผมนู่น ที่น้ำออกปีกครับผมนั่น
แม่
ใหญ่นะ
ไปขอลุยเลยครับผม
ยาเดี๋ยวน้ำหวานฉีก
ลงมาหมดแล้วครับสองลัง หัวน้ำสวยๆงั้นครับผม โอ้โหนานเลยขึ้นยากนะครับผมลังนี้ตัวอ่อนสวยรอบสองนู้นเนี่ยเนาะเองเนาะอันนี้รอบสามไป
หมดเยอะหมดเยอะ
หาใหม่ครับผม ไปครับ มันเป็นไอ้ต้นละกำครับผม เนี่ย ใบมันเหมือนไอ้ใบเท่าก็ใบคางครับผมแต่มันมีหนามยาว นะครับค่า ปากรองเท้านี่ทะลุเลยนะครับผม เนี่ยมันเป็นหนามแบบนี้ครับผม
ไม่ใส่เจียวหมา
เนี่ยแหลมจั๊ว นะครับผมต้องระวัง นะครับเขาเรียกต้นละกำครับผมบ้านผมไปหาใหม่ครับผม ขับรถมาเจออีกแล้วนะครับผมที่ตีสองลังเมื่อกี้นะครับ แงะไม่เห็นนี่ หัวน้ำใหญ่กลัวจะเป็นมิ้มใหม่ไม่มีตัวอ่อนอีกแหละ นะครับ นู่นเลยเกาะหนาเหลือเกินแต่น้ำใหญ่ครับผม ไปเดี๋ยวขอซัดเลย โอ้ใบไม้บัง ไปครับ
แตกเลยว่ะ
โอ้โหรีบตีครับผม ดุ
โหด
ดุมากไม่ใช่ มิมนะ <laughs> มด
หมด
กัดเต็มหัวทั้งตัวนี่ครับผมบอกเลยเป็นมิมใหม่ หนูปลาแปะเอาตัวแก่ออกก่อนนะ เนี่ย <laughs> วิธีของพวกผมไม่ได้เรียนแบบใคร
ทำกันเอง
ทำมานานแล้วทำต้องหาใหม่ๆนะครับผม อ่ะไป เดี๋ยวไปดูกันใหม่ครับผม เจออีกแล้ว เอาบอแบะแต่หัวน้ำเบลอ อันนี้โอ้ยอันนี้เต็มแผ่นแน่เลย ไปดูกันใกล้ๆดูหัวน้ำครับผม ใหญ่กว่าลัง ใส่แนวเลยครับผม โอ้ยกล้องอะสายไปสายมาเห็นไหมครับ นี่ครับผม ไปเดี๋ยวขอ ตัดจัดออกมา
เต็มว่ะ
ถือเดี๋ยวพ่อจะ ตัด ไม่ได้สต็อปส่งมาเอาไกลหนูเนี่ย
เด็ก
หนูเอาให้เห็นนะ
ซูมไม่ดูเลยละ
เห็นไหม เห็นยัง
นี่
เห็นยัง
แล้ว
อากาศครึ้มเนาะ
คุ้มดิ
มิ้นช่วงนี้ไม่ได้อันตราย
นี่มิม
เห็นหัวน้ำเลยไหม
อู้แจ่มเลยอะ
แจ่มเลย
นี่หัวน้ำ
เนี่ย ผมบอกว่าให้ตัดปลายค้อนก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตัดกกนะครับแล้วก็จับปลายแล้วก็ตัดกกเลย นะครับ
นี่
เขย่าก็
ตั้ง
เขย่าอย่างนี้นะครับผม
นี่ เต็มเป๊ะอย่างที่คิด
นี่ครับผมรังจะไม่ขาดนะครับผมแต่ช่วงนี้รังเริ่มหนาแล้วขาดยากนะครับบางรังก็ขาดง่ายหน่อย
เต็มอย่างที่คิดครับ แต่ว่าจะ
เพราะว่าเกสรยังไม่ค่อยเยอะครับเป็นบางรังนะ
มา
อ่ะไป สวย ไป สายกลับบ้านครับผมกลับแล้ว ไอ้ตัวเล็กก้มไปเห็นอีกรังนึงแล้วผมมาเห็นออกเยี่ยวนี่อีกรังครับผม แล้วก็แฟนเจออีกรังเป็น3รังทั้งหมดนะครับผมสายกลับบ้าน เฮงเฮงครับผมวันนี้ ไปขอตีรังนี้ก่อนเลยครับ ตัวเต็มเลย ยังไม่ได้ตีนะครับผมที่เห็นตัวเต็มนี่คือออกขี้ออกเยี่ยวอยู่ นะครับผมไปขอซัดก่อนครับ พอดีของผมยังไม่ตีครับผมรังใหญ่ของผมรังใหญ่มากนะครับเลยมาตีของเจ้าตัวเล็กก่อน
หนูบอกว่าใหญ่ใหญ่ แม่ก็จับขึ้น
นี่อยู่ตรงนี้ครับผม
หัวน้ำหวานใหญ่ก็มันอยู่ใต้ดอกตะเข้
นู่นครับผม นู่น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 ไปขอตีก่อนครับ อันนี้ออกไปแล้วครับผมดูหัวน้ำ ไปแจ่มๆงั้นเลยไปล่อรังใหญ่ครับผม นี่มาล่อรังใหญ่นะครับผมใหญ่มากเลยรังนี้เดี๋ยวให้ดูครับผมไป ลุยครับ นี่ครับผม
หนักพ่อไม่ไหว
มโหฬารอีกแล้ว ใหญ่นะครับผม
ขอความจิ้มเต็มก่อนนะ
สุดยอด ไปเดี๋ยวไปตีของแฟนครับผม ของแฟนก็ใหญ่นะครับไปครับ เมื่อกี้ผมมัวตีรังใหญ่แฟนเดินไปอีกเจออีก 2รัง
สอง
นะครับผมโอ้โห
จำได้ไหมตรงนี้ที่ตี
เฉพาะกลุ่มนี้5รังแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูรังที่3ที่แฟนเจอก่อนแล้วก็เขาไปเจออีก2รังนะครับ เมื่อกี้รังใหญ่หัวน้ำเบลเลอร์เลยเห็นไหมครับผมไปเดี๋ยวดูรังนี้ครับ นู่นครับผม หัวน้ำออกปีกเลย นู่นครับผม ไปเดี๋ยวขอลุยครับ ออกมาแล้ว
เละตุ้มเป๊ะ
แตกหมดเลยครับผมเถาวัลย์เยอะนะครับ นี่ น้ำช่ำเลย <laughs> ดียังเป็นรูปเป็นร่างให้ไปเดี๋ยวไปดูอีก2รังครับผม ไปยัง
ไม่เอาแล้วเรื่อง
เฮ้ย เสียงมิ้มออกเยี่ยวว่ะหมอ ตรงไหน ไปดูสิ เร็ว รถมา เนี่ยคล้ายๆได้ยินแถวแถวเนี่ย เข้าไปดูสิ
นี่อ่ะ
ฮะ ใช่เปล่า อ๋อนี่ไงออกเยี่ยวตรงนี้เองครับผม โอ้จะกลับไปตีของแฟนอีก เลยได้ยินออกเยี่ยวเลย ไปดูสิหลังใหญ่ไหม
ติดดินเลยอ่ะยายได้
โอ้โหนี่ครับผมเรื่องจริงครับผมมิ้มออกเยี่ยวจริงๆนี่ครับผมไม่ใช่เห็นไว้นะ จะไปตีของแฟนที่ว่าเจอไว้แหละครับผม เลยมาเจอนี่อีก โอ้โหดวงอะไรขนาดนั้น นี่ครับผม อยู่ก็ดินเลยอย่างนี้ใครจะเจอแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวขอลุยเลย
พ่อควัน
อีรังที่ออกเยี่ยวนะครับผม สรุปว่าล้างนะครับผมแล้วก็
เต็มตัวเลยมด
ตัวอ่อนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ผมเลยตัดเอาหัวน้ำมา
ทิ้งเลย
นะครับผมนี่หัวน้ำ
รถมาพ่อ
รถมา
ปิดตา
รถมา
สวย
มันวิ่งไวไวรถตรงเนี้ย
ไป เดี๋ยวไปตีของเธอ เอาเลยนะ ไป
ตัดแม่งเลย ตัดไป ได้ไม่ต้องไปทิ่มหัวอื่นเขา
เมื่อกี้ละแฟนบอกว่า2ลังแต่สรุปว่าเป็นลังเดียวนะครับไปเห็นเสื้อใครห้อยไว้ก็ไม่รู้ ที่พุ่มหาว่า มิมนะครับเลยเจอลังเดียวไปเอาก่อน เลยเอาลังอีหัวน้ำนี่แทนอีลังที่ว่าเป็นเสื้อซะ ไปครับ สรุปเป็นมิ้มพึ่งลงครับผมที่แฟนเห็นนะครับ ไอตรงเนี้ยเป็นหัวน้ำครับผมแต่รังยังไม่สร้างเลย เพิ่งจะสร้างหัวน้ำขึ้นมาใหม่ นะครับ นู่น
ก็ล่วงน้ำอยู่ตรง
ไปครับผมกลับบ้านครับผม
เออใช่มิ้นพึ่ง
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ฝาก
มิ้นมาใหม่
Subscribe นะครับผมก็ได้
พ่อระวังแก้ว
หลายลังอยู่นะครับผม หัวใหญ่ๆ
แม่พูดแล้วก็เหยียบ
เนี่ยครับผม เพียบครับผมเต็มกล่องพอดี
กำลัง
ไปเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนครับ นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ